กระแสการยุบสภากําลังเกิดขึ้นทําให้นักการเมืองตอนนี้แต่และพรรคการเมืองมีการเตรียมพร้อมลงพื้นที่มีการตั้งสาขาเพิ่มเติมนะวางตัวผู้สมัครกําหนดคนเพื่อที่จะหวังว่ามีการยุบสภาอย่างกระทันหันนะครับเพราะจะเกิดคําพิพากษาของสารรัฐธรรมนูญหรือว่าสารใไไดก็แล้วแต่นะครับจะส่งผลรัฐบาลน,นี้ล่มแน่นอนนัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทือกศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะมาเรื่องของกระแสการยุบสภาหึงเลยทีเดียวฮะหลายพรรคการเมืองกําลังเตรียมพร้อมที่จะมีการเลือกตั้งเอ้พี่น้องเบอร์เบอร์เบอร์หนึ่งใช่ไหมคู่แข่งเบอร์หนึ่งนี่เขาลงรูปคู่ใช่ไหมรูปคู่หัวหน้าพักบาง บางรูปก็ลงคู่กับวกับพิธาพิธานี่อุตส่าห์บินจากอเมริกามานะเพราะกลัวแพ้ก็มาแล้วไม่รู้จะบอกว่าอะไรว่าเกียรตัวกินไข่เกียตปลาไหลกินน้ำแกงหรือเปล่าพี่น้องเสียดายมากที่สุดเลยตอนที่เป็น312เสียงอยู่ด้วยกัน นั่นคือโอกาสที่ประชาชนเขาแยกกองมาให้แล้วกองฝั่งลุงไม่มีเรากับฝั่งเราไม่มีลุงเป็นโอกาสที่ถ้าเราร่วมมือกันเมื่อไรประเทศไทยไม่เหมือนเดิม,มกลับทิ้งโอกาสนั้นแล้วมาบอกว่าคุณธนาธรอย่าไปแก้โครงสร้างอะไรมากนักอา้าวอย่าจะก,ากระจายอำนาจไม่อยากแก้โครงสร้าง อา้าวอยากจะทลายทุนโผขาดไม่อยากจะแก้โครงสร้างอา้าวไม่อยากจะให้มีปฏิวัติอยากจะให้รัฐบาลพลเรลือนอยู่ทหารอา้าวไม่อยากแก้โครงสร้างแล้วจะแก้อย่างไงล่ะก็ปะผูกกันไปเรื่อยๆพอทําไม่ได้ก็ฟอกข่าวบอกว่ามันเป็นเพราะาบอกคุณธนาธรไปแล้วว่ามันแก้ไขอะไรไม่ได้อย่าไปแก้โครงสร้างมันมาก พอพูดอย่างนั้นผมนึกถึงตอนทำท่าดิวรักดีวรับก,กับหัว,วหน้าโชลนาเลยตอนนั้นมีรูปออกมาดิวลับลังก,กาวีผมก็ไม่เคยเชื่อฟังแต่ยังไม่เชื่อตอนนั้นยังอยู่ด้วยกันทำท่าเป็นข้าวต้มมัดเป็นดิวรักอยู่เลย แล้วพอมาตอนนั้นเอาเรื่องอื่นเรื่องนูน้นนโยบายนั้นนโยบายนี้มาเป็นข้ออ้างพลิกออกมาเป็นอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ต้องการที่จะมาสาดโคลนว,ว่ากันไปว่ากันมาอย่างเดียวผมก็ไม่ต่างจากคุณทักศิณนที่มีอีลากับเขาเหมือนกันคุณรักศิณรักคุณอุ้งจิงอย่างไรผมก็รักพี่พิมอย่างนั้นก็อยากจะ พอมันมีเวลาจากการงานก็กลับมาหาลูกบ้างมันจะไปกลัวแพ้อะไรมันจะไปกลัวแพ้ได้ยังไงแพ้มาตั้งเยอะแล้วแต่ชนะมาก็เยอะเหมือนกันนะได้ข่าวว่าอุดอรเขตหนึ่งนี่ก็ชนะมาบ้านเกิดคุณทักษิณก็ชนะมา บ้านจันสองลาเขตนั้นผมก็ชนะมาประโซนักวิเคราะห์ต่างๆนะก็กำลังมองว่ารัฐบาลของอุงอิงกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากทักษิณชินวัตรก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากคดีต่างๆที่รุมเรา้านะคับจนไปไม่เป็นทำอะไรก็ผิดไปหมดเนี่ยปรากฏว่าถูกวิพักษ์วิจารณ์อย่างหนักหลังจากที่มีการแจกเงินมา 1,000 0บ,บาทนะครับซึ่งแน่นอนฮะผิดทั้งพรบรวินัยการเงินการคลังผิดทั้งรัฐธรรมนูญผิดทั้งจริยธรรมรัฐบาลก็เดินหน้าจะแจกต่อฮะหลังจากที่ทักษินชินวัตออกมาประกาศที่จังหวัดอุดรธานีว่าจะแจกเงินอีก2อรอกนะครับจะเป็นเงินสดให้กับคนอายุ50ปีขึ้นไปนะครับและอีกรอกหนึ่งก็จะเป็นเงินดิจิตอลในเดือนมีนาคมนะครับขณะเดียวกันนะฮะเรื่องของชั้น14 ตอนนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับก็เตรียมจะสนุบสำนวนถึงแม้ว่าจะไม่มีเวทระเบียนก็ตามนะครับปปชยังคงไม่ระบุเวลาที่ชัดเจนว่าจะมีการชี้มูลความผิดเมื่อไหร่แต่หลักฐานนี้ปปชดำเนินการรับเรื่องมาเกือบ2ปีแล้วนะครับยังคงไม่มีความคืบหน้าชัดเจนและตอนนี้ก็มีรายงานวาใกล้้ามาละใกล้กลใกล้กนละ นะครับมันก็ใกล้กันจริงๆอะมันเกือบจะจบแล้วสำหรับเกมนี้นะครับเรื่องครอบงำทางการเมืองนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งเริ่มเข้าสู่กระบวนการสอบสวนและให้เวลาถึงวันที่30สพฤศจิกาย,ยนพุทธศักราช2567นะครับให้พรรคเพื่อไทยและพรรคอื่นๆทำการชี้แจงกรณีถูกทักษิณชินวัตรทำการครอบงำการออกมาเคลื่อนไหวของทักษิณชินวัตรเป็นคำตอบชัดเจนว่าเขาทำการครอบงำหรือไม่ เพราะจากเหตุการณ์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นครอบงมทางการเมืองเรื่องของชางยิมสีล้มล้างการปกครองเนี่ยนักวิห์ต่างมองเหมือนกันว่าไม่รอดแน่นอนนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นตั้งแต่อุ้งอิงเข้ามาตำาหนงตำแหน่งเปน็นนายกรัตรีฮะก่อนตำแหนงตำแหน่งรื้อซ้ำไปนะรพอมีข่าวว่าจะมา,าทุกคนก็บอกไปรอดเรียบร,ร้อยองค์เงินจีนติดกับดักติดท่ายกลน,นะครับตอนนี้สิ่งที่เรียนไว้ตั้งแต่ต้นคือจากนี้ไป จะเข้าสู่กระแสข่าวที่เรียกว่ายุบสภาผู้แทนราษฎรสิ่งที่เราเห็นตอนนี้คืออะไรโหก้าวไกลลุกคือโจมตีพรรคเพื่อไทยอย่างเต็มรูปแบบเพราะมั่นใจว่าจะเกิดการยุบสภาหรือการยึดอํานาจขึ้นมานะครับถ้ามีการยุบสภาขึ้นมาสิ่งที่เกิดขึ้นก้าวไกลนะก็ถูกยุบไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นพรรคประชาชนคือพรรคส้มเนี่ยจะเจริญเติบโตขึ้นมาอีกครัางหนึ่ง พรรคประชาชนก็จะมีความเข้มแข็งพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะฮะก็ปาศัยโจมตีไม่กลัวทักษิณน,นะฮะพร้อมจะสู้กับทักษิณในขณะที่ก่อนหน้านั้นทักษิณก็บอกว่าเนี่ยนะฮะพรรคส้มกําลังจะแพ้แล้วนะฮะในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีก็เลยส่งพิธาเดินทางมาจากต่างประเทศเพื่อนาการสู้ครั้งนี้พิธาก็ประกาศพร้อมจะสู้นะฮะส้มกับแดงจึงมากลับมาฟาดกันอีกรอบเพราะ พักส้มพักเด็กเนะเข้าใจว่าจะมีการเลือกตั้งและเข้าใจอย่างมากว่าถ้ามีการเลือกตั้งรอบนี้เขาจะได้ยิ่งกว่าแลนสไลด์ถลม่มทลายในขณะที่ทักษิณก็มั่นใจนะครับว่าเขาจะชนะการเลือกตั้งได้ถึง200เสียงส้มกระแดงยิ่งจัดหนักกันอย่างเต็มรูปแบบนะครับอย่างที่เราเห็นนะที่จังหวัดอุดอรธาน,นีแต่ขณะเดียวกันกระแสะการยุตสปากําลังเกิดขึ้นทําให้นักการเมืองตอนนี้แต่และพรรคการเมืองมีการเตรียมพร้อม ลงพื้นที่มีการตั้งสาขาเพิ่มเติมวางตัวผู้สมัครกำหนดคนเพื่อที่จะหวังว่ามีการยุบสภาอย่างกระทันหันนะครับเพราะจะเกิดคำพิพากษาของสารรัฐธรรมนูญหรือว่าสารใดๆก็แล้วแต่ะนะครับจะส่งผลรัฐบาลน,นี้ล่มแน่นอนนั่นหมายความว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวนาย,ยกรัมรีตามมาในขณะเดียวกันก็มีการวิ่งเต้นนะครับที่จะให้คนลูก ของเขาเนี่ยรอดพ้นวิ่งทั้งข้างนอกวิ่งทั้งข้างในแต่จนถึงขนาดนี้ยืนยันว่ายังไม่ประสบความสําเร็จแต่อย่างใดขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีกับคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จีนกินวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ วันดอกรักบจะบานในใจคนไทยทำพอบทเพลงที่เราร่วมรอ้องมันคงต้องมีความหมายไม่ได้มาต่อสู้หรือเรียกร้องสิ่งใดแค่เพียงหวังในใจอยากเห็นคนไทย Bye.